กระดูกพรุนออกกำลังกายแบบไหนดีที่สุด เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ จากประสบการณ์ที่หมอซันมันจะรักษาคนไข้มาครับพบว่าหลายๆคนเป็นกระดูกพรุนนะแต่เขาไม่เข้าใจเรื่องการออกกำลังกายครับหลายๆเขาออกกำลังกายผิดและเป็นอันตรายทำให้เกิดมีกระดูกหักมากขึ้นครับหลักการในการออกกำลังกายของคุณคือก็ออกกำลังกายโดยใช้การ weight bearing ครับน้ำหนักมีการตกครับเขาบอกว่าหมายความว่าไงวิธีคือหลักการคือเพื่อให้กระดูกและแข็งแรงคุณอาจจะต้องมีการเดินนะมีการขยับหรืออาจจะมีการเต้นรำแบบนี้เป็นต้นหรือจะมีลักษณะของการแบบพวกการเคลื่อนไหวทรงตัวแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่ห้ามฮะคือห้ามอะไรฮะห้ามคือในลักษณะของการที่แบบว่าคุณ ก้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะโยคะอย่างเงี้ยอันเงี้ยไม่แนะนำฮะหรืองอเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากที่มีคุณโอกาสกระดูกหัก โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่หมอซันแนะนำแนะนำไม่ง่ายคุณคิดอะไรไม่ออกคุณลองเดินฮะแล้วเออจริงๆอันหนึ่งฮะเรื่องของการวิ่งฮะถ้าคนอายุแปดสิบเป็นวิ่งจริงๆแล้วทางการเรื่องกระดูกผมไม่แนะนำด้วยนะฮะเขาแนะนำเรื่องการเดินหรือการเต้นรำหรือการออกไทชิดีที่สุดใครชอบพิมพ์นี้มากแล้วเจอกันใหม่ที่